นะคะ คลิกสู่ 006M ค่ะ ตัดได้เลยค่ะ
006M
คลิกสู่042 แมนบลูยีนตอนนี้ว่างอีก2ค่ะลูกค้ารีบเลยใกล้หมดแล้ว คลิกสู่002ค่ะลูกค้าทักมาได้นะคะใครอยากรับรีวิวหรือกระสอบใหม่กระสอบต่อไปเราจะเปิดคลิกสู่ 006M ค่ะลูกค้าค่ะ คลิกสู่ 006M นะคะ ตัวนี้ Lady Cotton Skirt ค่ะเป็น Short and Long นะคะกระโปรงผ้าคอตตอนนะคะ กระโปรงผ้าคอตตอนรวมสั้นรวมยาวค่ะพี่100 กิโลเหมือนกันค่ะกระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ100 กิโลค่ะกระสอบรีวิวส่งฟรีจ้ะใครอยากรับพิมพ์รับมา ใครอยากได้สอบใหม่แคปหน้าจอแล้วทักแชทมานะจ๊ะ กระสอบใหม่แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ
006M
050เสื้อยืดรอก่อนนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวขอเปิด 006M ก่อนนะคะพอดีวางอยู่ใกล้ๆมา 006M ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กระโปรงค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผ้าคอตตอนนะคะคอตตอน Lady Cotton Skirt Short and Long ค่ะ นี่นะคะทรงก็จะน่ารักน่ารักนะคะรวมสั้นรวมยาวเป็นแบบสไตล์แฟชั่นมินิมอลทั่วไปนะคะ พี่ยำถ่ายรูปฝั่งไหน
อะไรแต่แล้ว
เราดูฝั่งนี้กันนะ
อันนี้ไม่ตายไหม
ไม่
อันนี้ไปดูเลยสวย
นี่นะคะเป็นผ้าคอตตอน รวมสั้นรวมยาวค่ะพี่ขา รวมกันนะคะกระโปรงตอนนี้ก็ ลูกค้าถามไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ นี่คอตตอนล้วนๆเลยพี่ โอ้น่ารักอ่ะ เออน่ารักดี
บานสวย
เนี่ยโอ้โห จำนวนก็
ๆนี่สวย
อย่างที่พี่เห็นเลยค่ะ คิดว่าน่าจะเยอะแน่นอน
เนี่ยวันนี้ทำไมมันเจ็บเจ็บ
ทำไมอ่ะ
เข็ม
อ๋อ นี่ลูกค้าเอาไปคัดแยกเอานะคะ มีทั้งสั้นมีทั้งยาวค่ะรวมกันนะคะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo 100 กิโลจ้ะลูกค้าค่ะ100 กิโล น่ารักดีนะ100 กิโลค่ะ Made in Korea เฮ้ยสวยอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย ปักฉลุ พี่ฟิล์มพี่ปุ๊ขอ050หน่อยคลิกสุ050จำนวนเยอะอยู่นะ300บวกพี่อันเนี้ย
กระโปรง
350บวกอ่ะ เพราะว่าเราเปิด ของญี่ปุ่นวันก่อน100 โลก็ ประมาณเนี้ย300กว่า น่ารักดี
สวย
370กว่าพี่วันนั้นเราเปิดของญี่ปุ่นอะ งานมันก็จะพอๆกันค่ะพี่ พอๆกันนะคะ
ๆการใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเพราะว่าจำนวนมันเป็นกิโลเหมือนกัน
ไม่พูดเลย
ยีนมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นกระสอบคอตตอนนะคะมันไม่ใช่กระสอบยีน นี่เป็นกระสอบคอตตอน โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดเสื้อยืดผู้ชายค่ะ050ฮะ อ๋อ
งานตำแหน่งเหมือนกัน
สวยอยู่แล้วเฟรมทุกกระสอบ แจม ทรงยาวๆนะคะยาวๆทรงเอ
มีกางเกงด้วยไหม
เป็นกางเกงกระโปรงไง โอ้โหนี่
ไม่
น่ารักดี ถ้าชอบอ่ะพี่ชอบผ้ามันสะอาดมากเลยอ่ะ
ใช่สะอาดมากเลยนะ
เมื่อวานที่พี่ดำเปิด001เป็นไงสวยไหม
สวยมากเลยนะสะอาดสะอาด ผ้าใหม่ๆแล้วก็ไม่มีแบบเปื้อนไม่มีอะไรแบบต้องทิ้งอ่ะ
เออ มันแบบ งานเขาโอเคนะพี่พูดว่างานสวยอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็ต้นทุนประมาณแบบ10 บาทอะพี่ในกระสอบอะ ตกเฉลี่ยตัวนึงประมาณ10 บาท เป็นยีนสั้นพี่ ยีนสั้นนะคะ
ได้หลายแบบหลายแนวดีลูกค้าเนี่ย
อันนี้ต้องป้ายก่อนพี่เนี่ยมันจะเป็นแบบ ต้องมาป้าย แม่เสือสาวจ้ะ น่ารักอะดูดิ ใส่ไงวะ ใส่ไงวะ
มันเหมือนเป็นชั้นสวยเลย
นี่ กระสอบใหม่แคปทักแชทได้เลยค่ะส่วนกระสอบนี้ใครอยากรับรับได้ส่งฟรีจ้ะ ยีนสั้นค่ะพี่ รวมสั้นรวมยาวนะคะ
นี่สวย
น่ารักเลย เป็นผ้าคอตตอนล้วนอ่ะพี่ผ้าคอตตอนล้วนเลย คอตตอนล้วนเลย น่ารักมากเลยอ่ะ
จำนวนนี้น่าจะเยอะเลยลูกค้า
300 350บวกพี่ ยีนขายาวเปิดไปแล้วค่ะพี่ขา ยีนขายาวเปิดไปแล้ว รหัส042กับรหัส002ค่ะพี่อยากได้รหัสไหนก็ แจ้งได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ารีดกระสอบละ600 บาทค่ะ ใส่ไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ไม่เป็นอ่ะ
ต้องจับทรงก่อนครับผม
กระโปรงมันต้องจับทรงอ่ะ ซาร่าค่ะ รายการที่เปิดไปแล้วถ้าพี่อยากได้รหัสไหนพี่แจ้งได้เลยนะคะ D&C ค่ะ ป้ายหนัง เป็นยีน
ร้านติดตารับมาสองลูกมันแบ่ง
อะไรอ่ะ
952ขายาวชาย กางเกงยีน
อันไหนว่าอ๋อได้
แบ่งได้ลูกเดียว ที่เหลือมาลูกเดียวก็ตัดให้เขาไป
เดี๋ยวยังไม่ต้องตัดก่อนใส่เอาไว้ก่อนว่าจองไว้ก่อน
พี่ทันแกถามมาว่าร้านติดตาจะรับ ลูกค้าน่าจะรับ
อ๋อได้เลยได้เลย
ขายลูกค้าไปเลย
อะไรอะวาวเหรอ
ว้าว953กับ952
มันคืออะไรอ่ะ
952กางเกงยีนขายาวชาย953ขาสั้นชาย
อ๋อ
952มาสองลูก953มาลูกเดียว ชายไปก่อน
โอ้ย H&M สวยอ่ะพี่ทาม สวยมากเลยอ่ะ
ต้องใส่หุ่น
ใช่ต้องใส่หุ่นเนาะ H&M พี่ ซับในเขามีให้หมดนะลูกค้า ใครอยากได้กระโปรงคอตตอนนะคะรวมสั้นรวมยาวแจ้งได้เลยค่ะ รวมสั้นรวมยาวค่ะ เยอะนะ
เยอะ
เผลอๆ400อัพอ่ะ สวย ผ้าสะอาดมากเลยค่ะผ้าสะอาดผ้าโอเคมากเลยอ่ะ สวยงาม กำลังแพ็คของอยู่นะคะใครอยากจะให้ส่งรอบวันนี้รีบเลย งานรีดน้องๆทยอยรีดอยู่นะพี่นะตามคิวนะคะ เรารีดเองที่ร้านนะคะเราไม่ได้ส่งด้านนอกนะคะเรารีดเองที่ร้านลูกค้าสบายใจได้เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลยได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ บางกระสอบมีจดหมายรักมีถุงเท้าถุงน่องอะไรติดไปลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจค่ะลูกน้องมันซื่อค่ะ อะไรอยู่ในกระสอบมันก็ใส่ให้หมดค่ะ ใส่ให้หมดทุกตัวทุกอย่างในกระสอบค่ะ มีถุงเท้าบ้างมีเนคไทบ้างลูกค้าก็ได้ไปค่ะเพราะว่าลูกน้องมันใส่ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราเน้นย้ำเสมอว่าเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นค่ะ พูม่านะ เป็นแบบเหมือน
เรื่องกระโปรงมีพูม่าด้วย
เป็นเหมือน กระโปรงกีฬา กระโปรงกีฬาตีกอล์ฟอะไรเงี้ยกระโปรงหนัง นี่ดูดิสวยจัง ใครอยากรับสอบนี้จัดเลยให้ไวให้ไว ทรงสวยอะทรงสวยผ้าสะอาด ต้นทุนเฉลี่ย10 บาทพี่ในกระสอบ10 บาท
ตัวละ10 บาทเองโอ้ยังถูกเลยลูกค้าแต่สภาพกับคุณภาพนี้ต่างกันนะ
เกินคุ้มมากอะ
ใช่
นี่กระโปรงนักเรียนนะคะ เป็นนักเรียนเกาหลีอะที่เป็นแบบแฟชั่นตอนนี้ที่เขากำลังฮิตกันอะ เยอะมากเนาะลูกค้าเนาะเนี่ยดูดิโอ้โห ฮะ อะไรวะเพิ่งซื้อไม่ใช่เหรอ ใช้กันยังไงวะเนี่ย
สองตัวเมื่อเช้าเนี่ยนะ ตัวนู้นไปเอามาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อเช้า ตัวนู้นตัวที่สองเลยใช่ไหมไม่ใช่ ตัวนู้นไปเอามาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ทำไมแล้วอ่ะ
น่ารักจังเลยพี่ น่าดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะ Uniqlo GU มีนะพี่นะมันอยู่ด้านข้างพี่บางตัวก็ไม่ได้ดูเลย H&M อะไรพวกนี้มีพี่ น่ารักมาก ราคาไม่สูงแต่งานถือว่าโอเคนะ
งานโอเคมากเลย
มันหอมมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบงานเขาซักมาแล้วเลยอ่ะ มันหอมมากเลยพี่จริงๆนะตั้งแต่เปิดกางเกงแล้วนะ ตั้งแต่เปิดกางเกงแล้วอ่ะแบบเฮ้ยผ้ามันหอมว่ะ ผ้าเหมือนแบบ ซักมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะ สวยดี ใครอยากได้สมัยหรืออยากได้รายการไหนนะคะลูกค้า
ไปดูเลย ไปดู
ทักแชทมาได้เลย
แล้วตัวที่ว่าทำใหม่น่ะ แล้วตอนทำน้ำออกหรือเปล่า
ทักแชทมาได้เลยนะคะ ประสอบแบบไหนได้แบบนั้นจ้า ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะจ๊ะ เนี่ย
นี่ยังสวย
เออ ลายน่ารักดี จำนวนมันเยอะมากพี่กระโปรงอ่ะ เยอะมากค่ะ หลายตัวก็เป็นงานใหม่นะ งานแบบค่อนข้างใหม่เลยอ่ะ กระโปรงยีน ยีนสั้น ลูกไม้ก็น่ารักนะกระโปรงลูกไม้ น่ารักดี โอ้ยดอก ดอก นี่ก็ดอกค่ะ โอ้ยยีนปักยีนปัก ยีนปัก แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยสวยอ่ะ นี่ หน้าหลังกลับกันหน่อยนะพี่นะ ความรีบ เดี๋ยว
มันต้องตั้งใจดู
ใช่ใช่ มัน
จับมาบางทีมันอยู่หน้าอยู่หลังเลย
เยอะนะ โคตรเยอะเลย รวมสั้นรวมยาวเลยพี่แต่เป็นคอตตอนนะยีนมีปนแต่ว่าไม่ได้เยอะมากพี่ ร้านนี้ส่วนใหญ่จะเน้นคอตตอน เน้นคอตตอน เน้นยาวมากกว่าด้วยนะพี่ปูว่านะ
ใช่ยาวเยอะอยู่
ยาวออกเยอะกว่าสั้นนะ อันไหนที่มันต้องผูกต้องป้ายขอข้ามไปนะพี่นะ เพื่อความรวดเร็ว ใส่ไงวะอันนี้ น่ารักนะ H&M นะคะ H&M H&M ยี่ห้อมีอยู่แล้วพี่จ๋าต้องตั้งใจดูนะคะ แบรนด์มันจะอยู่ด้านในบางทีเราไม่ได้
ไนกี้ เหมือนเกงตีกอล์ฟเลย
ไม่ได้แหวกดูด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอตตอนเน้นยาวค่ะพี่อันนี้ เน้นยาว ยีนสั้นก็มีน่ารักน่ารักไป นี่ลายสก๊อตค่ะ เน้นยาวมากกว่าพี่ สวยอยู่
ใช่ยาวสวยๆ
ยาวสวยเลย
อืม
ยีนสั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเปิด050นะคะเสื้อยืดแขนสั้นผู้ชาย น่ารักดิ เอาใส่กระสอบก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่กระสอบแล้วก็อันนี้ก็ค่อยวางข้างๆก็ได้
ใส่กระสอบเลยนี้เอาไว้บนวางบนมาดิเอาผ้าเอาไอ้นั่นลอง
ได้ เป็น two-tone นะคะ two-tone โอ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะลูกค้า
น่าจะหลายร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
สี่อ่ะบุ๊คคิดว่าสี่ติด พี่ดาวเอาเก้าอี้ไหม
ยืนดีกว่า
ฮะ พี่บุ๊คขอนั่งนะ เพิ่งจะครึ่งหนึ่งเองที่ตอนเนี้ยเพิ่งจะครึ่งหนึ่ง ยังมีตั้งเยอะอ่ะ
จำนวนเยอะ
มันเยอะมากเลย นี่ลูกค้า นี่มันต้องเป็นแบบผูกกันนะคะเอามาป้ายกัน นี่ โดยรวมผ้าสะอาดงานดีไม่มีตำหนิจ้า เนี่ยงานไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตัวขาดไม่มีตัวทิ้งเลยนะ
ใช่ไม่กรีบ
งานใหม่งานสะอาดมากเลยค่ะพี่ บางตัวก็จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าลินิน
ทุนาไปด้านในไหมเอาน้ำมาก่อนนะ
ของพี่ปุ้มมี โอ้ดูดิลูกค้าสวยงามอ่ะนี่มีถุงเท้าคู่หนึ่งลูกค้าก็ได้ไปตามนั้น เพราะว่า เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย เป็นยีนสั้นค่ะพี่ น่ารัก
ได้เสื้อตัวหนึ่งลูกค้า
น่าจะติดมาในกระสอบแหละ น่ารักมากเลยอ่ะ สวยมากพี่ งานเขาเหมือนซักมาแล้วทำความสะอาดมาแล้วอ่ะงานแบบ มันไม่มีกลิ่นอ่ะมันหอมอ่ะ หอมอ่ะหอมดี สวยมากเลยอ่ะ น่ารักโอ้ย ตะมุตะมิเหลือเกิน บางตัวขออนุญาตข้ามนะคะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมาก
อืม ลายดอก
จำนวนมันเยอะมากพี่ขออนุญาตข้ามนะคะยีนค่ะ นี่เป็นกระโปรงลายดอกนะคะ บางตัวต้องขออนุญาตข้ามค่ะพี่ค่ะ คือความที่แบบมันเยอะจริงๆค่ะ ยีนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นยาวนะ เน้นยาวแล้วก็ประมาณเข่าลงไปค่ะ เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นอยู่แล้วนะคะงานที่ร้าน ลูกค้าได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ น่ารักดีสวยสวยมากสวยมาก
ได้หลากหลายดีลูกอะ หลายแนวเลย
แต่มันเป็นผ้าคอตตอนหมดไง คอตตอนลูกค้าถามเยอะตอนเนี้ย น่ารักจัง สวยอ่ะ พี่ดำไปเอาใส่สอบหน่อยก็ได้ นี่นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะได้เปิดรหัสอื่นกันต่อ
เจมส์ สอบใบใหญ่มาใส่เนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะมันเย
ใบใหญ่สุด
อะมากเนี่ย
สองคนนี่แหละใครว่างไม่ต้องยิ้มเลย แต่40มาเลย
มันเยอะมากค่ะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่ทันค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดรหัสอื่นกันอีกค่ะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
บูคิดว่าเกือบ400อะ จริง เยอะมากเลย อ่ะ ใส่เลยไม่ต้องนับ จำนวนเยอะอยู่แล้ว เริ่มเปิด001ได้กี่ตัวนะ300กว่า
340
โอ้ ก็ตีว่า300บวกอยู่นะ เยอะอยู่เหมือนกันนะ จำนวนถือว่าได้เยอะมากเลย ได้340เลยเหรอพี่ดำไอ้001อ่ะ
340
โอ้เยอะว่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเปิด050ค่ะ เสื้อยืดค่ะเสื้อยืด
กี่โมงแล้วเนี่ย ยัดลงมาเลยเดี๋ยวมันมีนู่นอีก
เสื้อยืดลูกค้ามาใครรอเสื้อยืดผู้ชาย
รอถ่ายรูปเสร็จอีก
ใครรอเสื้อยืดผู้ชายมาเลยมาเลย ใครรอเสื้อยืดผู้ชายมาเลยค่ะมา